หวิดน้ำยังไงมันก็หวิดไม่แห้ง มันไม่ไป มันกว้างเกิน แล้วมันท่วมแบบนี้หมดเลยอะ แต่หอมก็เขี่ยลงท่ออ๋อลงท่ออะ ลงไอ้นี่อ่างอะ ที่เก็บน้ำเยอะเหมือนกัน ถ้าไม่งั้นอะตรงเนี้ยจะท่วม ตามรั้วนุ่นยิ่งหนักเลย ในสระก็พอมี ก้น มีก้นเต็มเลยอะ ก้นสระ ปล่อยเข้าไปในก้นสระก็เต็มไปหมด ถ้าลงมาอีก สักหนึ่งถึงสองหาในต้นไม้จะตายปะ ดูด้วยเป็นแบบเนี้ย ทำยังไงมันก็ลงไม่ได้เนี่ย ต้องรอดูพรุ่งนี้อีกรอบนึง ตอนนี้ก็น้ำยังกำลังไหลลงสระอยู่เนี่ย ยังไม่หมดเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเคลียร์อีก ขุดไม่ไหว ต้องให้รถตักมาขุดเป็นร่องให้ไป ถ้าฝนตกมาจะได้ไม่ต้องขังแบบนี้ มันขังแบบนี้เต็มเลยอะฝั่งนู้นยิ่งไปใหญ่ เป็นหนองน้ำหมดเลย เราขุดสระผิดที่มันหรือเปล่าก็ไม่รู้ เต็มไปหมด ฝั่งนู้นยิ่งไปใหญ่ตรงกลางยิ่งไปใหญ่มีแต่น้ำเต็มไปหมดเป็นแบบนี้เลย